Say hi guy. Hello ขอลายเซ็นหน่อยมาชั้นสองครับ <laughs> มา มาชั้นสองครับพี่นัทได้เลยลายเซ็น อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับ วันนี้นะครับ อี พี ที่หกแล้วนะครับ สี่ทุ่มสี่สิบห้าทางช่องสามนะครับ ใครที่ดูรอบ สี่ทุ่มสี่สิบห้าไม่ทันก็ดูย้อนหลังได้นะครับ สามพัทหรือดูได้ที่กากาโอลาล่านะครับ อย่าลืมนะครับ วันนี้เรามีนัดกันนะครับ อี พี ที่หกแล้วนะครับ อืม อย่าลืมนะครับ เรามี อี พี ที่หกกันนะครับ วันนี้ อี พี ที่หกแล้วนะครับ Twin the Series สลับรักนักลูกยางนะครับ อี พี ที่หกแล้วนะครับ วันนี้ ตัวจริงเราเราดูแค่เธอได้เปล่า ได้ครับ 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 อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับ วันนี้เรามีนัดกันนะครับ เรามีนัดกันนะครับ หล่อจังอะ อย่า ไม่อวยได้ไหมอะ ไม่อวยได้ไหม เรามี วันนี้เรามีนัดกันนะครับ สี่ทุ่มสี่สิบห้านะครับ อี พี ที่หกแล้วนะครับ อี พี ที่หกแล้ว เข้าใจบอสูเข้าใจบอไปเบิ่งกันเด้อ สวัสดีครับ พี่ดอเช่ พี่ดอเช่นะครับ พี่ดอเช่นะครับ พี่ดอเช่ พี่ดอเช่นะครับ สวัสดีพี่ดอเช่นะครับ ขอลายเซ็นหน่อยครับ ได้เลยครับ เดี๋ยวผมเซ็นให้ครับพี่เจมส์ เลิฟทิลา พี่อันนี้หรือเปล่า พี่ พี่บุ้งกี่หรือเปล่าครับ ใช่ไหมครับ สวัสดีครับน้องสวัสดีทุกคนชวนดูซีรีส์ชวนเข้าบ้านด้วย อ่ะ ใครยังไม่เข้าบ้านด้อมมาเข้าบ้านด้อมผมด้วยนะครับ อย่าลืมมาเข้าบ้านด้อมกันด้วยนะครับ หล่อจังพี่ส้มพี่ก็พี่ก็อวยเกิน มันก็ไม่ได้หล่ออะไรขนาดนั้น พี่จะอวย พี่ก็อวยเกินอ่ะ ใครยังไม่เข้าด้อม เข้าด้วยนะครับ เข้าด้วยนะครับ ขอร้อง เข้า ไม่เข้าบ้านแต่เข้าไป ไม่เข้าบ้านแต่เข้าไปในใจนี่ เล่นมุกไปหนึ่งที เป็นไง วันจันทร์ที่ สิบเอ็ด ก็ไปเจอกันได้นะครับ ที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับ เป็นงาน เอ่อ เป็นงาน Y Universe Award นะครับ ที่เดอะมอลล์บางกะปิก็ไปเจอได้ ไปเจอกันได้เนาะ เจอกันได้เนาะ ร้องเพลงให้ฟังหน่อยค่ะ ได้เลยครับ เพลง เพลงอะไรดี เพียงเวลาแค่ไม่นาน ทำให้เราได้คุ้นเคย สุขและทุกข์ที่ล่วงเลย มันทำให้เรายิ่งผูกพัน แต่เวลาคือสิ่งเลวร้ายเช่นกัน เวลาช่างแสนสั้น มันทำให้เราต้องจากกัน สุดเส้นทางปลายขอบฟ้าชะตาได้กำหนด ไม่อาจจะพบกัน แต่ตัวฉันไม่เคยจะลืมเธอ ภาพเก่าคืนย้อนมา จุดจบคือน้ำตา และรักที่ยังไม่เคยจางหาย แม้ว่าวันนี้เธอจะอยู่แสนไกล แต่ความทรงจำดีๆนั้นไม่เคยจางหาย ประมาณนี้ครับผม ลูกคอดีเวอร์ ไม่ขนาดนั้น แล้วก็ไม่ได้ พับก็ไม่ได้ร้องเพราะอะไรขนาด หล่อเท่มากขอบขอบคุณขอบใจขอบพระทัย thank you ครับผม วันนี้นะครับเรามีนัดกันนะครับ สี่ทุ่ม ยิ้มโชว์รักยิ้มหน่อยครับ เห็นไหม หู หู หูพี่เลียวหู เธอก็หลอก อย่าชมเยอะอย่าชมเยอะ อย่าอวยเยอะห้ามอวย มือนี้เด้อครับพ่อแม่พี่น้องมือนี้ สี่ทุ่มสี่สิบห้าเด้อครับเบิ่ง ซีรีส์กันเด้อครับ เบิ่งซีรีส์กันเด้อครับสี่ทุ่มสี่สิบห้าเด้อครับ Twin The Series สลับรักนักลูกยางเด้อครับ มื้อนี้ บ่แม่นมื้อนี้ซีรีส์เรื่องนี้เป็นข้อยได้เล่นเด้อครับข้อย ได้รับบทโต้งเด้อครับมาเบิ่งกันหลายๆเด้อครับสี่ทุ่มสี่สิบห้าเด้อครับ ช่องสามกดสามสิบสามเด้อครับเบิ่งย้อนหลังสี่ทุ่มสี่สิบห้าเด้อจ้า มาเบิ่งกันหลายๆเด้อมาเบิ่งกันหลายๆเด้อ เข้าใจบ่ มาเบิ่งกันหลายๆเด้อสี่ทุ่มสี่สิบห้าเด้อ โอเคบ่ ตอนที่หกแล้ว เพราะว่ารัก เพราะว่าฝัน ฉันก็เลยทุ่มเทหมดใจทุกที และสุดท้ายที่ว่ารัก ไม่ทันไรก็เป็นเหมือนเก่า หลอกลวงกันทั้งนั้น กลับขอนแก่นยังคะ พับว่าจะกลับอยู่ครับปีใหม่ คิดถึงคนที่บ้านว่าจะกลับช่วงว่าจะกลับเนี่ยปีใหม่นี่แหละครับ คิดฮอดอีพ่ออีแม่คิดฮอดคนอยู่บ้านครับ พี่น้องเอ้ย อยู่กรุงเทพบ่ได้ บ่ได้กลับเลยว่าสิกลับปีใหม่นี่แหละครับ เลิกเล่นยูเอสูแล้วครับ ไม่ยังยังไม่เลิกครับ ยังยังเล่นอยู่ครับ ยังเล่นอยู่นะ ยังเล่นทีมยังเล่นทีมชาติยูเอสูอยู่นะครับ ยังไม่เลิกนะครับ ทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะครับ ยังเล่นอยู่ครับผม ผมยาวแล้ว แต่ ไม่รู้จะตัดทรงอะไร คิดทรงไม่ออก ก็เลยไว้ไปก่อนค่ะ มาบึงหนองแวง <laughs> มาบึงหนองแวงอีกแล้วนะครับ ได้ครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวไปครับ นี่นะครับ พูดรอบที่ห้า สี่ทุ่มสี่สิบห้านะครับ วันนี้นะครับ ทางช่องสามนะครับ Twins The Series สลับรักนักลูกยางนะครับ เป็น อี พี ที่หกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ อี พี ที่หกแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากติดตาม Twins The Series สลับรักนักลูกยางด้วยนะครับ คืนนี้เป็นคืน เอ้ยไม่ใช่ คืนนี้เป็น อี พี ที่หกแล้วนะครับ ยังไงก็ฝาก ติดตามซีรีส์ด้วยแล้วก็ฝากติดตามบท โต้งด้วยนะครับ ที่พับ เล่นเป็นบทโต้งด้วยนะครับ ไอ้โต้งอ่ะ ฝากติดตามบทไอ้โต้งด้วยนะครับ สูงเท่าไหร่คะ สูงเท่าไหร่วะ ประมาณประมาณประมาณร้อยเจ็ดสิบ สองเจ็ดสิบสามมั้งครับ ประมาณนะ ประมาณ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  สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่บอม พี่บอม ใช่ไหม ป๊าป๊า กินอะไรทำไมน่ารักจัง น่ารักตรงไหน น่ารักตรงไหนครับ ผมน่ารักตรงไหนครับ ผมก็กินข้าว ปกตินี่แหละครับ กินปกติครับ ไม่ได้กินอะไร นอกเหนือจาก ยังไงเลย กินปกติครับ เธอน่ารักทุกตรงอ่ะ ไม่จริง ไม่ใช่ ไม่จริง น่ารัก ไม่จริง น่ารักทุกตรง ไม่จริง เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ น่ารักจังครับ เป็นไปแล้ว โอ้ยอย่า พี่จิมมี่นะครับ พี่จิมมี่นัก คิกบ็อกซิ่งทีมชาติไทย เอฟ ซี ครับ อยากโอนตังค์ให้ โอนมาเลยครับ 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 คนที่หล่อขนาดนี้เมื่อไหร่จะเป็น ก็พูดไป ก็พูดไป น่ารัก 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 ก็พูด พูดไป ย้ำนะครับ อี พี ที่หกนะครับ วันนี้สี่ทุ่มสิบห้าช่องสามกดสามสิบสามย้อนหลังได้ที่สามพัทหรือกาก้าโอลาล่านะจ๊ะนะจ๊ะน่ารัก thank you thank you โอ้โหน้ำหอมใช้ไม่หมดหรอครับใช้ไม่หมดยังใช้ไม่หมดหรอครับก็ขอบคุณสำหรับของที่เอามาให้ที่เอามาฝากพับด้วยนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับวันที่สามไปวันที่ไม่ใช่วันที่สามเลยวันที่วันจันทร์ที่สิบเอ็ดก็สามารถไปเจอกันได้นะครับที่เดอะมอลล์ที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับเป็นงาน Y Universe Award นะครับก็ไปเจอกันได้นะครับปีใหม่กลับบ้านค่ะกลับแน่นอนปีใหม่กลับแน่นอนกลับบ้านแน่นอนคิดถึงคิดถึงคิดถึงคนที่บ้านก็ต้องกลับอยู่แล้วแต่ไม่รู้ว่าจะกลับกี่วันอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งค่อยว่ากันแล้วกัน <laughs> ชื่อกันเลยเด็กเอกใช่ไหม <laughs> แหมพี่แพทเราก็เพิ่งเจอกันไปเองนะพี่แพทเพิ่งจะกลับบ้านไปผมก็เพิ่งจะกลับบ้านไปนะประมาณอาทิตย์ก่อนอะสองสามอาทิตย์ก่อนอะผมก็เพิ่งกลับไปทำมาเป็น อยากเป็น Hi Hi India Hi อยากเป็นผนังบ้านพี่จังทำไมอ่ะทำไมถึงอยากเป็นผนังบ้านอ่ะหืมทำไมทำไมทำไมถึงอยากเป็น ไหนพูดมาสิทำไมถึงอยากเป็น ฮะ ฮะ ทำไมถึงอยากเป็น ขอคำตอบ จะได้อยู่ใกล้พี่อุ่น How are you? I'm fine. I'm good. I'm happy. And you? You? How are you? I'm so happy. I'm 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 good. I'm feeling I feel good. I'm I'm fine. I'm happy. I'm good. So cute. Thank you so much. ขอบคุณครับ Thank you. คนตลกคือคนน่าหล่อน่ารัก ไม่จริงหรอก ไม่จริงหรอก ไม่หล่อหรอก จะมาหล่ออะไร Speak English สำเนียงเลิศ ไม่ไม่ไม่เลิศ ไม่เลิศจ้า ไม่เลิศ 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 เสื้อดำหล่อจัง I'm good. Hello. พี่ชาญ สวัสดีครับพี่ชาญโหคิดไม่เจอกันนานแล้วนะ เราเราไม่เจอกันนานแล้วนะพี่ชาญคิดถึงคิดถึงนะพี่ชาญไม่เจอกันนานแล้วนะพี่ชาญ Guten Morgen หมดเวลา Guten Morgen แล้วครับ พี่ยูฟ่า Deeper Smile ดีครับน้องเราต้องต้องหาวันเจอกันสักหน่อยแล้วไหมพี่ชาญหล่อขึ้นนะเราไม่จริงหรอกพี่ พี่ก็พูดไป หล่อขึ้นนะเราไม่จริงอ่ะไม่จริงอ่ะพี่ชาญ ผมสู้พี่ชาญไม่ได้หรอกครับ สู้พี่ชาญไม่ได้หรอก พรุ่งนี้กินข้าวกับอะไร พรุ่งนี้ผมว่าผมจะกินข้าวกับ ข้าวไข่เจียวหมูสับ มั้ง นะ ไข่เจียวหมูสับ พี่ชาญหล่อสู้หล่อไม่สู้พี่ชาญหรอก พี่ชาญหล่อกว่า สวัสดีครับพี่กล้าพี่กล้า Happy Birthday ล่วงหน้าเลยละกันพี่กล้า Where is your mom? Um My mom live in Khon Kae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 n City. But I I I live Bang Bangkok ใช่ไหมพูดถูกหรือเปล่าพูดมั่วมากเลยตอนเนี้ย พูดไปมั่วซั่ว หมดตอนนี้ I'm here Bangkok Thailand My mom Khon Kaen City ใช่ไหมพูดถูกหรือเปล่าไม่รู้พูดไปก่อนพูดมั่ว <laughs> อยากไปขอนแก่นเลยเนี่ยปีใหม่เดี๋ยวปีใหม่กลับขอนแก่น กลับไปกินอยากกินเนี่ย ซอยจุ เดี๋ยวจะไปแล้วนะครับ จะไปแล้วนะ เดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วนะ เดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วนะครับ ครับก็ฝากด้วยนะครับ คืนนี้นะครับ สี่ทุ่มสี่สิบห้านะครับ ทางช่องสามกดสามสิบสามนะครับ ดูย้อนหลังได้ที่ สาม plus แล้วก็กากาโอลาล่านะครับ อี พี ที่หกแล้ว Your mom is so sweet. Yes, she's so sweet. She's so sweet and so happy. She's she's so cute. ใช้น้ำยาล้างจานอะไร ทำไมล้างหน้า ทำไม น้ำยาล้างจานไม่ควรเอามาล้างหน้านะครับ ใช้โฟมล้างหน้าดีกว่าเนอะ โอเค เดี๋ยวจะไปแล้ว เดี๋ยวจะไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปแล้ว เดี๋ยวจะไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปแล้วนะครับ ก็ห้ามพลาดเลยนะครับ อี พี ที่หกแล้ว อี พี ที่หกแล้วนะครับ คืนนี้ อี พี ที่หกแล้ว เอาจะเล่นมุกเหรอ ไม่ทันนะดิ ตามไม่ทันนะดิ หนังเล่นนะอย่าง สี่ทุ่มสี่สิบห้าครับ ใกล้แล้วแหละ ใกล้แล้ว ก็ อี พี ที่หกนะครับ คืนนี้ อี พี ที่หกแล้ว สี่ทุ่มสี่สิบห้าเนาะ เจอกันใน Twin The Series นะครับ สลับหลักนักลูกยางนะครับ เจอพับ เจอพับในบทบาทโต้งนะครับ ก็มาดูกันว่าโต้งจะร้ายได้อีกขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกันนะครับ สี่ทุ่มสี่สิบห้า บ๊ายบายครับ เจอกันครับผม บ๊ายบายครับ See you next time บ๊ายบาย See you See you next time bye สวัสดีครับ บ๊ายบาย